เคยทำแท้งแล้วเลิกต่อกัน ต่างคนจะได้รับผลกรรมอย่างไรคะ แล้วจะมารับกรรมร่วมกันไหม คำถามเรื่องนี้ขอตอบเป็นสามประเด็นนะคุณโยม อันที่หนึ่งคือเราทำแท้งเนี่ยจะได้รับกรรมยังไง คือทั้งเราทั้งแฟนเนี่ยที่ปรึกษาหารือแล้วก็เชียร์กันให้ทำแท้งเนี่ยนะ เป็นกรรมปาณาติบาตพรากชีวิตมนุษย์ แม้เด็กยังไม่ได้เกิดอยู่ในครรภ์ก็มีชีวิตแล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นผลกรรมจากปาณาติบาตนี้ทำให้เราเองต่อไป บางทีไปเจออุบัติเหตุบ้าง เสียชีวิตบาดเจ็บ บางทีก็มีคนมาทำร้าย บางทีเราเองจะมาเกิดเนี่ยถูกเขาทำแท้งก่อน ก็จากกรรมที่ทำเอาไว้ อันที่สองเนี่ยถามว่าต้องรับกรรมด้วยกันไหม ไม่จำเป็น ต่างคนก็ต่างไปรับกรรมตามบุญบาปตัวเอง บางทีสองคนทำแท้งเหมือนกันนะ แต่คนนึงเนี่ยยังมีบุญอื่นมาค้ำมาเกิดเป็นมนุษย์ อีกคนนึงเนี่ยสร้างบุญน้อยอาจจะไปเกิดในภพภูมิอื่น ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานก็มี ไปตกนรกอยู่ก็มี ไม่ได้มาเจอกันหรอก แต่จะไปเกิดในภพภูมิไหน ก็จะต้องเจอวิบากกรรมที่ตัวเองทำเอาไว้นั่นแหละ อันที่สามคือทางแก้ ถามว่าแล้วจะแก้ยังไงดี เพราะมันทำไปแล้วน่ะ ทางแก้คือสร้างบุญเยอะๆ ทั้งด้วยการให้ทาน ปล่อยสัตว์ปล่อยปลา <coughs> ถวายภัตตาหารพระ ถวายยารักษาโรค ดูแลภิกษุอาพาธนี้เป็นต้น ทำบุญทุกชนิด อันที่สองคือตั้งใจรักษาศีลห้าเป็นอย่างน้อยให้ดี จากนี้ไปเนี่ยรักษาศีลมั่นประจำใจเลย แล้วประการที่สามคือหมั่นสวดมนต์ทำภาวนาบ่อยๆ บุญที่เกิดขึ้นจะไปเจือจางบาปที่เราเองทำเอาไว้เนี่ยให้อ่อนกำลังลง แล้วสุดท้ายเราก็จะรอดเจริญพร